สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับผมเดี๋ยววันนี้มารีวิวส่งงานให้กับลูกค้า และก็มาแนะนำวิธีการเปลี่ยนปรีให้กับลูกค้า ที่ออเดอร์เข้ามาด้วยนะครับผมแล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่เพิ่งสั่งซื้อปรีไปนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้วิธีการเปลี่ยนปรีนะครับผมก็เดี๋ยวดูชมวิดีโอนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนปรีไปพร้อมกันเลยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันนะครับผมขั้นแรกนะครับที่ผมให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับ แล้วก็สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับ ก็คือดูตรงชุดไฟก่อนนะครับ ดูที่ตัวปรีตัวใหม่นะครับ จะเห็นว่า ground แบต รีโมทมันจะเรียงกันอยู่แบบนี้นะครับผมคือ ground นะครับอยู่ด้านขวามือนี้ขวามือนะครับ ground อยู่ขวามือสุดนะครับ เอา ground ก่อนเพื่อนเลยนะครับ ผมสำคัญสุดเลยก็คือเอา ground ก่อนนะครับ ต่อ ground ให้เสร็จก่อนนะครับ ดูชุดไฟก่อนนะชุดเสียงเราไม่ต้องไปทำอะไรมันก่อนนะครับ เอาแค่ชุดไฟก่อน ดูชุด ground ก่อนเพื่อนเลยนะครับ ผมทีนี้ดู ground ก่อนกับปรีตัวเดิม จะเห็นว่าตำแหน่งมันอยู่สลับกันนะครับผม ground รีโมทแบต แต่ตัวนี้เป็น รีโมทแบต ground นะครับผมซึ่งตำแหน่งทั้ง3ตำแหน่งเนี่ยสลับกันทุกตำแหน่งเลยนะครับผมทีนี้เราก็ ถอดสายเส้นนี้ก่อนนะครับ สาย ที่เป็นเส้น ground นะครับผมก็สลับมาไว้ด้านขวานะครับ ก็สลับให้ถูกตำแหน่งนะครับผมก็คือเลื่อนทีละตำแหน่งนะครับ ground ก่อน รีโมทแล้วก็แบตหลังเพื่อน นะครับ ก็ต่อแบบนี้นะครับผมสำคัญที่ ground นะครับทำ ground ให้เสร็จก่อนนะครับผม ลูกค้าบางคนซื้อปรีไปรีบนะครับผมไปถึงปั๊บเสียบเลยนึกว่ามันเหมือนกันไม่เหมือนกันนะครับ นี่ถ้ากรณีเอาแจ็คตัวนี้มาเสียบตัวนี้นะครับ ก็คือพังทันทีเลยนะครับ เพราะว่าไฟแบตกับไฟ ground นะครับผม มันวิ่งเข้ามานะครับผมก็พัง นะครับ มันไม่ตรงตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ก็ขอฝากเอาไว้นะครับผม กรณีสมมติว่าเราทำชุดไฟเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เสียบเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ผมทำแจ็คเอาไว้แล้วนะเพื่อไม่ให้ช้านะครับ เรียบร้อยนะครับ ไฟเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทีนี้ ชุดเสียงนะครับ ผมเอา Input ก่อน Input นะครับผมถ้ามี2 in นะครับผม Main กับ Aux นะครับ ก็ถอด Main ก่อน Main เนี่ยก็คือแล้วแต่นะเขาจะเขียนว่า Main CD อะไรก็ได้นะครับ เราก็มาต่อช่อง CD แน่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นแจ็คค่อนข้างที่จะแน่นพวกนี้นะครับ โอเค ทีนี้ก็ sub นะครับผมถอดจากช่อง sub ก็มาเสียบช่อง sub ทีนี้เสียงกลางนะครับผมก็ถอดจากช่องเรีย นะครับผม ก็มาเสียบที่ช่องเรีย ถ้ามี front ด้วยก็มาเสียบที่ช่อง front นะครับผมเพราะตอนนี้ปรีตัวนี้ก็ผมถอดออกมาย้ายมาปรีตัวนี้หมดแล้วนะครับผมก็คือลูกค้ามีปรี แบบไหนรุ่นไหนยังไงมันก็จะต่อแบบนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นปรีคือมาตรฐานนะ standard เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมก็สำคัญที่ชุดไฟนะครับอย่าลืมนะชุดไฟผมให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกและก็อันดับต้นๆเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองเสียงกันนะครับขั้นแรกนะครับผม volume sub ปิดหมด volume กลางแหลมปิดหมด volume fader ตั้งตรงกลาง ที่เหลือตั้งตรงกลางหมดเลยนะครับผมก็พยายามกลางเอาไว้นะครับอันนี้คือเป็นวิธีการจูนแล้วนะครับผมหลังจากนี้นะ ทีนี้ก็ลองฟังเสียงดูนะครับเปิด power เปิดเพลงมานะครับ อย่าลืมกดสลับ aux ตรงนี้นะเผื่อว่ามันไปอยู่ aux หรือไปอยู่ช่อง CD นะครับ
น้องลืมแล้วไหมลืมพี่ชายคนนี้หรือยังลืมรักเก่าสองเราที่เคยให้กัน
ทีนี้ power ไม่ต้องจูนอะไรนะครับผมฟังดูก่อนว่ามันขาดหรือมันเกินอะไรเราค่อยเพิ่มเราค่อยตัดนะครับผมฟังดูก่อนนะครับไม่ต้องไปจูนก่อนนะ power ตั้งไว้ตรงกลางทุกตัวเลยนะครับ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านไปแล้ว2 3 4 ปียังไม่เห็นวี่แววคนดีคืนลมมา พอก็ถ้าแม่เธอก็คอยรอคอยน้องนั้นคืนลมมา
ตอนนี้ถ้าที่หูผมได้ยินนะ
ที่เคย
แหลมมันเยอะไปนะครับเสียงแหลมนะเสียงสูงนะครับก็เบาลงมา
น้ำของเรายังอยู่ที่เดิมแต่เพิ่มเติมคือน้องไม่อยู่แล้ว ปฏิทินก็หน้าสุดท้ายอีกแล้วน้องเอ๋ย ไม่รู้คนดีน้องลืมแล้วไหมลืมพี่ชายคนนี้หรือยังลืมรักเก่าสองเราที่เคยให้กัน
เวลาเราจูนเสียงเราไม่ต้องเปิดดังมากนะครับเปิดแค่พอได้ยินนะครับแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูว่าเราชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนเราไม่ต้องไปตามคนอื่นนะครับไม่ต้องไปตามว่า มันต้องเปิด สมมุติว่า ตัวนี้นะครับผมเปิดบ่ายโมงตัวนี้ลดมาเหลือ9 โมงนะครับตัวนี้จูนไปบ่าย 3นะครับผมตัวนี้ คือเราไม่ต้องไปตามเขานะครับผมเราเอาที่เราฟังชอบนะครับเพราะว่าระบบรถแต่ละคันปรีแต่ละตัวมันปรับไม่เหมือนกันนะครับผมลูกค้าต้องเข้าใจตรงนี้นะครับบางคนว่าถามผมมาว่า power เนี่ย เหมือน power พวกนี้นะครับผม จูนยังไงให้ sub มันลอยนะครับ ผมก็แนะนำได้ว่ามันต้องเปิดประมาณนี้ แต่จะให้หนักให้แน่นให้ลอยลูกค้าต้องฟังเองนะครับ เพราะว่าตู้ที่ลูกค้าใช้เนี่ยมันไม่เหมือนกับของผม แล้วปรีที่ลูกค้าใช้บางท่านก็ไม่ใช่ของผมนะครับ ผมก็แจ้ง ไม่ได้ว่ามันต้องตรงนั้นตรงนี้นะครับผมสำคัญที่เรานะครับผมชอบแบบไหนอยากได้ยังไงนะครับ ก็หูสำคัญและก็ความชอบนะครับ ไม่ต้องมีทฤษฎีอะไรเยอะแยะนะครับ ผมเอาที่ชอบนะครับ ผมบอกเลยว่าทฤษฎีเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรเยอะนะครับ ในการจูนเสียงนะ เอาที่เราชอบนะครับหมุนหมุนหาไปเลย พยายามจำค่าเดิมเอาไว้ให้ได้นะครับ ก็คือถ้าเราทำอะไรไม่ถูกแล้วนะครับ ผม หมุนกลับมาที่เดิมนะครับ แล้วค่อยเริ่มใหม่นะครับ ค่อยๆฟังดูนะครับ ผมชอบแบบไหนก็หมุนเอาแบบนั้นนะครับ ตัว sub ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปแบบเนี้ยมันจะมี cross ในตัว เราสามารถปรับนุ่มปรับแข็งได้เลย เราบางวันเราอยากฟังนุ่มๆลอยๆ บางวันเราอยากเบสแน่นๆ เราปรับหาได้เลยเหมือนตอนนี้ เบสนุ่มๆแน่น ๆนะครับ ก็คือเราปรับหาได้เลยนะ เดี๋ยวผมเลื่อนไปหาเพลงตรงที่มี sub นะ นุ่ม แน่น แข็ง ไปหาความถี่แข็ง mid low ได้เลย หางเบสยาวๆนะครับ หรือใครไม่ชอบหางเบสก็หมุนกลับมา นี่เฉพาะหัวกระเดื่อง
ไม่รู้คนดีน้องลืมแล้วไหมลืมพี่ชายคนนี้หรือ
ที่ เราปรับไปสูงแล้วมันดังนะครับ เพราะว่ามันไปตรงกับความถี่เพลง และความถี่เพลงมันไปตรงกับ power ที่เราจูนเอาไว้ แล้ว power มันก็ปล่อยความถี่ที่ตู้สามารถทำงานในช่วงนี้ได้ดี มันก็เลยดังเยอะกว่าความถี่อื่นนะครับ ก็ตรงนี้ลองปรับจูนลองหาดูนะครับ ลูกค้าท่านไหนไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ทักเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ ผมก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ผมตรงไหนที่ผมตอบได้ผมยินดีนะครับ คุยกับผมไม่ต้องทฤษฎีเยอะนะครับ ผมแค่จับมือใช้งานได้ทำได้แล้วก็ใช้งานได้นะครับ ผมตรงนี้โอเคเลยนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังสนใจปรีดีๆสักตัวนะครับ พร้อมการประกันให้หลังการขายตลอดใช้งานนะครับ ก็ ทางร้าน JKT นะครับ ก็ขอฝากไว้เป็นทางเลือกลูกค้าอีกสัก ทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็วันนี้จากลากันเพียงแค่นี้นะครับ ผมสนใจ ก็เบอร์โทรเดิมติดต่อที่ 084 นะครับ 0849644001 นะครับ 0849644001 นะครับ อยากได้ปรีโมแบบไหนก็สั่งเข้ามานะครับ มีคลอสมีบลูทูธหรือว่ายังไงนะครับ ผมก็ สั่งเข้ามาได้นะครับ โอเค ก็ขอบคุณมากๆครับ จากลากันเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ